สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ยังพอมีความหวัง ทีมชาติไทยลุ้นปลอดโควิด -19 ก่อนบินไป UAE 21 พฤษภานี้ กรณีที่แคมป์เก็บตัวทีมชาติไทย ชุดเตรียมสู้ศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย 3 นัดสุดท้ายในกลุ่ม G พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากผลตรวจเมื่อวันศุกร์ที่ 7 พฤษภาคม แบ่งเป็นนักฟุตบอลชุดแรก 2 คนจากทั้งหมด 23 คน และเจ้าหน้าที่ทีมอีก 4 คน จนต้องงดโปรแกรมซ้อม ล่าสุดมีรายงานว่าขณะนี้นักเตะและทีมงานทุกคนที่กำลังกักตัวอยู่ในแคมป์มีคิวตรวจโควิด -19 อีกครั้ง คาดว่าจะเป็นวันที่ 12 พฤษภาคมนี้ จากนั้นต้องดูอีกทีว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมหรือไม่ หลังจากทั้ง 6 คนสัมผัสใกล้ชิดกับทีมตลอด เมื่อทราบผลจึงจะสามารถวางแผนใหม่สำหรับขั้นตอนต่อไปได้ ส่วนนักเตะชุดที่ 2 ที่เพิ่งเข้ารับการตรวจโควิด จะต้องชะลอการเข้าแคมป์ตามแผนเดิมในวันจันทร์ที่ 10 พฤษภานี้ จนกว่าจะมั่นใจว่าในแคมป์ไม่มีผู้ติดเชื้อ และฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยเสียก่อน ซึ่งทางด้านอากิระนิชิโนะที่ยังมีผลตรวจโควิด -19 เป็นลบก็เกิดความกังวล เพราะทุกคนรับวัคซีนโดสแรกไปแล้ว และก่อนเข้าแคมป์ก็พบแค่คนขับรถที่ติดเชื้อ ไม่คิดว่าจะต้องใช้เวลาฟักตัวนาน จนพบผู้ติดเชื้ออีก 6 คน สำหรับปัญหาใหญ่ในเวลานี้คือขุนพลช้างศึกมีกำหนดเดินทางไป UAE ในวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม และผู้เล่นชุดที่ 2 ยังไม่ได้เข้ามาซ้อมร่วมกับทีมชุดแรก ส่วน 2 ผู้เล่นที่ติดเชื้อจะไม่สามารถเดินทางไป UAE ได้ จนกว่าจะได้รับการยืนยันว่ารักษาหายแล้ว ทั้งนี้หากนับวันแรกที่ตรวจพบผลตรวจของคนในแคมป์ทีมชาติเป็นบวก คือวันที่ 7 พฤษภาจนถึงวันเดินทาง 21 พฤษภาก็จะเป็นระยะเวลา 14 วันพอดี ในการลุ้นให้ผู้ที่ติดเชื้อ รักษาหายตามระยะเวลาของการติดเชื้อโดยทั่วไป แต่ทั้งหมดต้องให้ทีมแพทย์เป็นผู้ยืนยันอีกครั้ง ว่าจะสามารถเดินทางตามกำหนดเดิมได้หรือไม่ อดิศักดิ์ไกรษรกองหน้าทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่ระหว่างเข้าแคมป์เตรียมทำศึกสำคัญคัดบอลโลกที่ UAE ซึ่งยังไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับอนาคตในฤดูกาลหน้าว่าจะไปยืนลาดตะข่ายให้กับทีมไหน ล่าสุดมีรายงานว่าตอนนี้ทีมดังแห่งเคลีกเกาหลีใต้อย่างซูวอนบูวิงยื่นข้อเสนอให้กับเมืองทองเพื่อคว้าตัวกองหน้าหมายเลข 9 รายนี้ไปร่วมทัพ ด้วยการทุ่มค่าเหนื่อยสูงกว่าครึ่งล้านบาทต่อเดือนให้กับอดิศักดิ์พร้อมระยะสัญญายืมตัว1ฤดูกาลเต็มณตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเจรจาเงื่อนไขขั้นสุดท้าย ต้องรอดูว่าทางบอร์ดบริหารเมืองทองจะตัดสินใจในดีลนี้เช่นไร อดิศักดิ์ไกรษรในฤดูกาลที่ผ่านมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ลงสนามให้การท่าเรือ 29 นัด ยิงไป 11 ประตู รั้งอันดับ 3 ดาวซัลโวไทยลีกของนักเตะไทย ก่อนจะถูกอากิระนิชิโนะเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยคัดบอลโลกที่ UAE อภิวัฒน์ คณากร ประธานสโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดยืนยันยื่นข้อเสนอทาบชาริล ชัปปุยและทิตาธรและทิตวี อักษรศรี 3 ผู้เล่นการท่าเรือ FC เพื่อมาช่วยทีมลุยศึก M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้า ทัพค้างคาวมหากาฬยังคงสวมบทเจ้าบุญทุ่มแห่งศึกไทยลีก 2 หลังก่อนหน้านี้ได้แข้งคุณภาพจากไทยลีกมาร่วมทีม ทั้งแฮร์ริสันไคออน เลนโดอัสซัมเซาและโจนาธานเฮดก่อนล่าสุดจะทาบทาม 3 ผู้เล่นสิงห์เชียงรายเข้ารัง โดยนายใหญ่เมืองกาญจน์ยืนยันผ่านเฟซบุ๊กของตัวเองว่ายังอยู่ในขั้นตอนระหว่างการเจรจา สำหรับชัปปุย ทิตาธรและทิตาวีไม่ได้รับโอกาสลงสนามในฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนตกเป็นข่าวย้ายทีมและเป็นเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดที่มีลุ้นได้ตัวไปร่วมทัพในซีซั่นใหม่ที่จะมาถึงนี้ VFF เผยสาเหตุที่แท้จริง ดังวันลำในด่านท็อปคลาสเอเชียพลาดลุยบอลโลก หลังจากปาร์คฮังซอสร้างเซอร์ไพรส์ประกาศรายชื่อ 33 ผู้เล่นทีมชาติเวียดนาม ชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่กลับไม่มีชื่อในด่านหมายเลขหนึ่งจากเซเรโซโอซาก้าอย่างดังวันลำมาร่วมทัพในครั้งนี้ด้วย ล่าสุดสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามได้ชี้แจงถึงสาเหตุที่ดังวันลำพลาดมีชื่อกับทีมชาติเวียดนาม เนื่องจากเป็นเพราะว่าปาร์คฮังซอ ได้ยื่นเรื่องไปยังสโมสรเซเรโซโอซาก้าแล้วว่าจะสามารถปล่อยตัวดังวันลำเข้าสู่แคมป์ทีมชาติได้เมื่อไหร่ แต่ทางต้นสังกัดระบุ 30 พฤษภาคม คือวันที่จะปล่อยนักเตะสู่แคมป์ทีมชาติ ซึ่งนั่นส่งผลให้ไม่ทันต่อการเตรียมทีมทำให้ปาร์คฮังซอตัดสินใจตัดชื่อเขาออกจากทีม เนื่องจากทีมชาติเวียดนามจะเริ่มเข้าแคมป์ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาก่อนจะกำหนดการเดินทางสู่ UAE ในเดือนพฤษภาคม และจะมีคิวอุ่นเครื่องก่อนโปรแกรมคัดบอลโลก น้าช่วย สมชายช่วยบุญชุม อาสาคุมทีมชาติไทย หากจำเป็นจะต้องมีชุดเฉพาะกิจ หลังแคมป์ทีมชาติโดนพิษโควิด ต้องกักตัวยกทีม มั่นใจการทำทีมในเวลาที่จำกัดคือทางถนัดของน้า หลังจากที่ทัพทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทัพโดยอากิระนิชิโนะต้องเบรกการเก็บตัวฝึกซ้อมออกไป เนื่องจากตรวจพบว่านักกีฬาและเจ้าหน้าที่มีผลตรวจเป็นบวกรวม 6 คนทำให้แผนการเตรียมทีมในการลุยคัดบอลโลก 2022 โซนเอเชียต้องปรับเปลี่ยนแผนงานไปตามสถานการณ์ ล่าสุดนะช่วยสมชายช่วยบุญชุม อดีตโค้ชของหนองบัวพิชยา FC ได้กล่าวผ่านทีมงานว่าได้ทราบข่าวเรื่องแคมป์ทีมชาติไทยเจอพิษโควิดเล่นงานและไม่แน่ว่าสถานการณ์จะออกมารูปแบบไหนซึ่งเข้าใจว่าทีมสตาฟชุดปัจจุบันอาจจำเป็นจะต้องกักตัวทำให้นักเตะชุดที่ 2 ที่ตามไปสมทบขาดคนคุมซ้อม เรื่องนี้นะช่วยเอ่ยปากว่าตนเองเคยทำทีมในสถานการณ์เฉพาะกิจมาแล้วหลายครั้งตั้งแต่สมัยคุมทีมชาติไทยชุด U19 ที่มีเวลาคัดตัวผู้เล่นและฝึกซ้อมก่อนแข่งเพียงไม่ถึงเดือนแต่สามารถพาทีมคว้าแชมป์อาเซียนและแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเหนือทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มาแล้ว รวมถึงนักเตะทีมชาติชุดปัจจุบันหลายคนก็เคยร่วมงานกันมากกว่าค่อนทีม ดังนั้นหากทีมชาติไทยเกิดสถานการณ์จำเป็นจะต้องใช้งานโค้ชหรือทีมเฉพาะกิจตนเองก็พร้อมจะเข้าไปช่วยให้ผ่านวิกฤตโดยไม่อยากให้มองว่าเป็นโค้ชตกงานขอให้มองว่าตนคืออดีตนักเตะและโค้ชทีมชาติที่พร้อมเข้าไปช่วยหากเห็นว่าสามารถเกิดประโยชน์ได้ ช้างเผือกปิดดีลคว้าตัวศาสนพงศ์วิงแบ็กค้างคาวไฟเสริมทัพต่อเนื่องเป็นรายที่ 2 ลุยไทยลีก บรรลุข้อตกลงคว้าตัวศาสนพงศ์วัดยุชูติกุลวิงแบ็กจอมบุกจากสุโขทัย FC มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการโดยถือเป็นการเสริมทัพรายที่ 2 ของทัพช้างเผือกต่อจากยานิกโบลี่เพื่อเตรียมสู้ศึกไทยลีกฤดูกาลหน้า สำหรับเจ้าก๊อตเริ่มในฟุตบอลอาชีพกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดและมีประสบการณ์กับหลากหลายสโมสรอาทิเช่นสุพรรณบุรี FC บางกอก FC และนครนายก FC ต่อมาฤดูกาล 2015 เจ้าตัวเป็นกำลังหลักให้กับพัทยายูไนเต็ดในดิวิชั่น 1 และพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จก่อนจะย้ายไปค้าแข่งกับราชบุรีมิตรผล FC รวมถึงเชียงใหม่ยูไนเต็ดในไทยลีก 2 ฤดูกาล 2019 สุโขทัย FC ไทยลีก 1 ฤดูกาล 2020-2021 ก่อนตัดสินใจเซ็นสัญญากลับมาเล่นให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดในท้ายที่สุด ลีซอธีรเทพวิโนไทยกองหน้าของโปลิศเทโร FC ร่วมกับครอบครัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจัดซื้อชุด PPE จำนวน 700 ชุดเพื่อเตรียมมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องการความช่วยเหลือเพื่อใช้ป้องกันโควิด -19 ระหว่างปฏิบัติการรักษา สถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยยังวิกฤตเมื่อมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก 2,101 รายเสียชีวิตเพิ่มอีก 17 รายและมียอดผู้ป่วยสะสม 54,512 รายอีกทั้งสถานพยาบาลบางแห่งต้องขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เช่นชุด PPE ที่ต้องใช้ระหว่างใส่รักษาผู้ป่วย โดยแข้งวัย 36 เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาช่วยเหลือได้ร่วมกับครอบครัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจัดซื้อชุด PPE ทั้งสิ้น 700 ชุดพร้อมประชาสัมพันธ์ผ่าน Instagram และ Facebook ส่วนตัวเปิดให้บุคลากรทางการแพทย์หรือหน่วยงานที่มีความต้องการอุปกรณ์ป้องกันสามารถติดต่อขอรับชุดเพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงานได้ทันทีโดยสามารถแจ้งช่องทางติดต่อได้ทาง Facebook และ IG ของลีซอได้โดยตรง ราชบุรีมิตรผล FC ที่ถือเป็นหนึ่งใน 4 ทีมของไทยลีกที่ได้สิทธิ์การแข่งขัน AFC Champions League 2021 โดยลูกทีมของโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลได้สิทธิ์เล่นรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติอยู่ในสาย G ร่วมกับนาโงย่าแกมปัสจากญี่ปุ่นยาโฮดารุนทาซิมจากมาเลเซียและโปฮังสตีลเลอร์จากเกาหลีใต้โดยจะแข่งขันกันที่ราชมังคลากีฬาสถาน โดยโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลได้เผยถึงแผนการเตรียมทัพล่าสุดว่า จริงๆแล้วปีที่แล้วเรามีช่วงเวลาที่ดีแต่มาพลาดตรงที่ผู้เล่นหลักเรามาเจ็บเราไม่ได้ใช้กองหลังและกองหน้าต่างชาติเลยด้วยซ้ำจากปัญหาการบาดเจ็บแต่เราได้วางโครงสร้างเอาไว้แล้วสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้าและเหลือเอาจิ๊กซอว์ใหม่มาใส่เท่านั้น คุณภาพน่าจะดีมาตรฐานก็จะดีขึ้น